สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจเลยที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ ให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เวลาที่เข้ามารับชม เข้ามาฟัง เข้ามาส่องพลังงานนะคะ เติมพลังบวกของเราให้แบบฮึบฮึบฮึบในทุกๆวันนะคะ เพื่อเราจะได้มีวิตามินนะคะ ในการขับเคลื่อนนะคะ พลังในการทำงานในชีวิตประจำวัน เพราะว่าเราต้องเจออะไรลบๆเข้ามาเยอะอยู่แล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้น ทำให้เรามีความสุขดีกว่า อะไรที่เรามีความสุขอยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขทำสิ่งนั้นอยู่ตรงนั้นนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะนะคะ และคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่มีความสุขนะคะ คนที่ดี คนที่เป็นศีลเสมอเรา เท่าเทียมกันกับเราเข้ามานะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะมาดูซิว่า การรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุดลงในเร็วๆวันนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะ 1 2 3 ภาพ Oracle Card โฟกัสที่ภาพที่ 1 ค่ะ ภาพที่ 2 ภาพที่ 3 เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เรามาดูซิว่า การรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุดลงในเร็วๆวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ อย่าพึ่งนะคะ <laughs> อย่าพึ่งค่ะไพ่อย่าพึ่งออกมานะ การรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุดลงเร็วๆนี้ ในเร็วๆวันนี้เป็นอย่างไรคะ ของคนกองที่ 1 การรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุดลง ในเร็วๆวันนี้ค่ะ ของคนกองที่ 1 นะคะ ว้าว ดูสิสวยงามมากๆเลยนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าทุกๆเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ หน้าที่การงานการเงินได้รับชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จค่ะ เป็น6ไม้เท้าที่มาอย่างภาคภูมิใจ ที่ได้ความสำเร็จนั้นมาอย่างภาคภูมิใจเลยทีเดียวนะคะ และเรื่องของความรักคนที่เข้ามาหาคุณเขาจะทำให้คุณมีความภาคภูมิใจในตัวตนของเขาเหมือนกัน และในตัวตนของคุณเช่นกัน เพราะว่าคุณจะเจอกับใครที่เขารู้สึกว่าทำให้คุณภูมิใจในตัวตนของตัวเอง แล้วก็ทำให้เขาภูมิใจในตัวตนของเขา คือเป็นคนที่แบบ support พลังจิตใจด้วยกันทั้งคู่ พลังแห่งความสุข พลังของการ ที่เราจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องค่ะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนที่มาดมั่นหนักแน่นเข้มแข็งมากๆค่ะ และเป็นคนที่ ผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะอย่างมากมายในชีวิตของเขานะคะ เป็นนักสู้นักอดทน ทำอะไรต้องประสบความสำเร็จ ต้องหนักแน่นต้องจริงจัง ต้องใช้เวลามากๆจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเข้ามาทำให้คุณภูมิใจเหมือนกัน เขาจะเข้ามาชนะหัวใจของคุณด้วยเป็น6ไม้เท้าที่ เข้ามาอย่างเป็นผู้ชนะนะคะ อะไรแบบนั้นเลย แล้วก็ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปทางที่ดีด้วยนะคะ เป็น6ไม้เท้าที่ได้รับชัยชนะ มากมายเลย 7ถ้วย เป็นความรู้สึกของความฝัน ความคิดถึงความจินตนาการนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอะไรที่รู้สึกว่า มีการจินตนาการถึงการความฝันถึงการเหมือนกับว่ามีความฝันที่ตรงกันนะคะ มีไลฟ์สไตล์ความฝัน ไม่ว่าจะเป็นแนวทางนะคะ หรือว่าความต้องการนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเองนะคะ เป็นคนในความฝันของคุณก็ได้ Temperance เป็นคนที่คุณกับเขามีความที่แตกต่างกัน แดนไกลก็ได้ค่ะนะคะ มาอย่างองอาจมาดมั่นนะคะ มาอย่างธาตุไฟเลยทีเดียวนะคะ อัศวินไม้เท้าธาตุไฟนะคะ เป็นนักสู้และก็นักลุยเหมือนกัน เห็นไหมคะว่าเป็นอัศวินไม้เท้า ผู้ซึ่งไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดนะคะ พร้อมลุยด้วยม้าไฟเลยทีเดียวนะคะ มาอย่างม้าไฟเลยทีเดียวนะคะ สู้ แล้วก็อยากที่จะได้หัวใจคุณมาครอบครองด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเป็นผู้เลือกใช่ไหม เขาจะเห็นคุณว่าคุณเป็นคนที่น่าที่จะไขว่คว้า น่าที่จะเป็นคนที่แบบว่าทำให้เขามีความสุขได้ และครั้งแรกเขาจะต้องรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ถึงแม้จะมีอุปสรรคในการที่ห่างไกล มีความคิดถึง มีความไม่เข้าใจกันยังไง เขาก็ต้องสู้พร้อมลุยอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง อดทนเพื่อที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณ เข้ามาขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ และความสัมพันธ์มันจะค่อยเป็นค่อยไปจริงๆ แต่มันมีแต่ความมั่นคงอะค่ะ คือมันเป็นพลังแห่งความมั่นคง ความฝัน ความคิดที่จะเกิดขึ้นได้ มันจะต้องเป็นอะไรที่ มีความมั่นคง ความหนักแน่น ความเข้มแข็งเพื่อที่จะรอคอย การรอคอยที่มันจะสิ้นสุดลงอะนะคะ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะได้มานะคะ มันคุ้มค่ากับการรอคอย ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ 6ถ้วย คนในอดีตชาติของคุณนั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คุณรู้จักมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ได้ เพราะว่าการที่คุณรู้จักกับเขาครั้งแรก คุณจะรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็คุ้นเคยมากๆค่ะ เหมือนเคยเจอกันมาก่อน เหมือนเคยรู้สึกว่าได้สัมผัสสายตา รอยยิ้มใบหน้าแบบนี้ ความสูงแบบนี้ ความเท่แบบนี้ ความสวย ความหล่อแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับว่าโดนตาโดนใจ เหมือนกับว่ารู้จักคุ้นเคยกันมานานแสนนานมากๆ มันมีความรู้สึกอบอุ่น ความรู้สึกเก่าๆนะคะ เหมือนได้กลับบ้าน เขาจะพาคุณกลับบ้าน เพราะเขาจะเข้ามาทำให้คุณกับเขาได้อยู่ด้วยกัน 6ไม้เท้าคือการได้เฉลิมฉลองเรื่องราวแห่งความรัก การได้เข้ามาชนะในเรื่องของความสัมพันธ์ กลับเข้ามาหาคุณ คนในอดีตชาติคนนี้เข้ามาอย่างภาคภูมิใจ จะทำอะไรต้อง show off ซะหน่อยนะคะ คนคนนี้อาจจะมีความเป็นผู้นำมากๆเลย เป็นหัวหน้ากองทัพนะคะ หัวหน้ากองทัพมีความเป็นผู้นำองอาจและยิ่งใหญ่ มีความอีโก้มากๆ แล้วก็เป็นธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะ ทำอะไรอาจจะต้องมีการวางแผนนะ คิดให้ถี่ถ้วน แล้วก็มีความแตกต่างจากคุณด้วยนะคะ อยู่ไกลแค่ไหนเขาก็คงฝันถึงคุณ คงยังฝันถึง คงยังคิดถึง มีความแตกต่างยังคงต้องรอคอยการปรับความเข้าใจนะคะ เพื่อที่จะลุยฟันฝ่าอุปสรรคให้ได้เข้ามาพบเจอกับคุณนั่นเอง เป็นไพ่ที่มีพลังแห่งความมุ่งมั่นและจริงจังมากๆ เพื่อที่จะเข้ามาทำให้คุณกับเขาได้มี ช่วงเวลาแห่งดีๆด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนนั่นเองนะคะ 6ถ้วย เป็นความรู้สึกที่มันอบอวลไปด้วยความรู้สึก เก่าๆที่มันเคยสัมผัสได้เคยสัมผัสมาแล้วด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นธาตุไฟ6ไม้เท้าคู่นี้มีความมุ่งมั่นและจริงจังมากๆ การรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุดลงในเร็วๆวันนี้ คุณจะได้รับชัยชนะในทุกๆเรื่อง และเรื่องของความรักจะได้รับชัยชนะ เพราะเขาจะเข้ามาชนะหัวใจของคุณ คนในอดีตชาติของคุณนั่นเองนะคะ และคนที่คุณกับเขา ไพ่นางฟ้าออกมาบอกเองเลยค่ะว่าไพ่นางฟ้าออกมาเองเลยนะคะ1ใบเลย Success ค่ะ ประสบความสำเร็จ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรัก คุณจะได้รับชัยชนะ เพราะคนคนนี้จะเข้ามานะคะ เป็นชัยชนะ เข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่าง ทำให้หัวใจคุณฟูฟ่อง ทำให้หัวใจคุณมั่นคง ความรู้สึกที่เคยเจ็บปวดร้องไห้ มันจบลงไปแล้ว มันจะมีสิ่งที่ดีๆ แล้วก็สิ่งที่เริ่มต้นใหม่เท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นางฟ้าออกมาบอกเองนะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะคะว่าได้เลขอะไรนะคะ ฮึบๆนะคะ เลข อันนี้เลข9 อันนี้เลข6นะคะ เลข6นะคะ เลข6ไม่ค่อยจะออกมาเท่าไหร่ ขอให้เป็นเลข6ในเร็วๆวันนี้ เลขแห่งเลขคู่นะคะ ขอให้เป็นการ รอคอยที่สิ้นสุดลงในเร็วๆวันนี้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จก็คือ success นั่นเองนะคะ ทุกๆเรื่องเลย อบอวลไปด้วยความรักความผูกพันในอดีตชาติในชาติที่แล้วที่กลับมาฟันฝ่าอุปสรรคการปรับความเข้าใจพูดคุย แล้วก็เดินหน้าต่อสู่ความสัมพันธ์ เพราะคนคนนี้หนักแน่นและมุ่งมั่นมากๆค่ะ ไม่ยอมให้คุณไปไหนจากชีวิตและจากหัวใจเขาอย่างแน่นอนนะคะ คนกองที่1ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมใน topic ของเราวันนี้ ขอให้ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงาน แล้วก็เป็นอะไรดีๆ เสริมพลังใจในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ วันนี้เรามาดูซิว่าการรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุดลงในเร็วๆวันนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ของคนกองที่2นะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงคนกองที่2การรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุดลงในเร็วๆวันนี้ของคนกองที่2เป็นอย่างไรคะ6ไม้เท้า ทำไมได้เหมือนกองแรกเลยนะคะ ถ้าใครเห็นกองแรกแวบๆนะคะ ใบแรกก็คือ6ไม้เท้าค่ะ คุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรัก เพราะอะไร เพราะว่า คุณจะเจอใครที่เขาเข้ามาทำให้หัวใจคุณพองโตนะคะ ทำให้หัวใจคุณเบิกบาน ทำให้หัวใจคุณมีความสุข คนคนนี้มีความเป็นผู้นำ เห็นไหมคะ ขี่ม้าขาว เป็นพระเอกเท่มาเลยนะคะ อาจจะดูเท่ ดูมีเคราเห็นไหมคะ ดูเท่ ดูมีเครา ดูคมคาย ดูสูง ดูหล่อมากๆ คนคนนี้ เป็นผู้นำ เป็นหัวหน้าทัพที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ ผ่านศึกสงครามมาเยอะแยะอย่างมากมาย คุณจะได้รับชัยชนะในทุกๆเรื่องเช่นกัน ไม่ว่าเรื่องอะไร 6ไม้เท้าเป็น6ไม้เท้าของการได้รับชัยชนะที่ผ่านศึกสงครามมาอย่างมากมาย แน่นอน ตัวตนของคุณเป็นคนที่ ผ่านนะคะ ศึกสงครามเรื่องราวความรักที่เจ็บปวดมาอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับชัยชนะ แล้วการรอคอยที่จะสิ้นสุดลงในเร็วๆวันนี้คือการได้รับชัยชนะค่ะ คุณจะเป็นผู้เลือกที่มีแต่ความสวยงาม มีแต่ความหล่อนะคะ มีแต่ความแบบว่าเก่งในตัวตนของตัวเอง เพราะฉะนั้นทุกคนมีค่านะคะ แล้วก็มีเอกลักษณ์ในตัวตนของตัวเองมากๆ ไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะไม่เจอคนที่ดี คุณต้องเจอคนที่ดีมากๆแน่ๆค่ะ แต่ว่าในช่วงจังหวะเวลา time frame ของคนเรานั้น มันจะไปอยู่ในจุดๆไหนของอายุของเราแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะเข้ามาชนะหัวใจของคุณ จะเข้ามาโอบอุ้มหัวใจของคุณให้รู้สึกว่ามีแต่ความมั่นคง และเข้ามา ขอความรักความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์ไปทางที่ดี ได้รับชัยชนะและจะเข้ามาชนะหัวใจของคุณด้วยนะคะ เป็น passion พลังของธาตุไฟนะคะ คนที่มีความเป็นผู้นำนะคะ สี่เหรียญ แล้วคนเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงด้วย เป็นคนที่หวงแหนมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ หวงแหนทรัพย์สมบัติ หวงแหนความสัมพันธ์ หวงแหนทุกสิ่งทุกอย่างภายในตัวตนของคุณ ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนค่ะ เขาก็จะไม่ปล่อยคุณไปไหน ไม่ว่าเขาจะห่างไกลจากคุณแค่ไหน เขาจะไม่ปล่อยคุณไปไหนเลยนะคะ The Empress ค่ะ เพราะว่าคุณเป็น The Empress คุณเป็นคนที่เขาอยากแต่งงานด้วย คุณเป็นหญิงสาวชายหนุ่มที่น่าหลงใหลมากค่ะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายค่ะ เขาหรือคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่สวย มีเสน่ห์นะคะ ในแบบฉบับของตัวตนของตัวเอง บอกแล้วค่ะว่าคุณมีเอกลักษณ์ แล้วก็มีเสน่ห์ต่อใจคนคนนี้มากๆเลยนะคะ 6 ไม้เท้า The Empress ผู้ที่เป็นคนที่พร้อมแต่งงาน พร้อมดูแลใครสักคนหนึ่ง คุณมีเสน่ห์น่าหลงไหล เขายอมและเขารักคุณหมดใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบเจอ ครั้งแรกคุณอาจจะรู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้ทำไมรู้สึกว่า ยิ้มแล้วก็ดูดีกับคุณมากๆเลยนะคะ ดูเขาเป็นคนแบบจิตใจดี ดูอบอุ่นแล้วดูอ่อนโยนนะคะ ดูเขาทำให้คุณรู้สึกว่าไว้วางใจในตัวตนของเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ เพราะเขาจะเห็นคุณตั้งแต่ครั้งแรกก็รู้สึกว่าเป็น The Empress แล้วที่เขาไม่อยากที่จะแตะต้องให้คุณได้เสียใจหรือว่าเจ็บปวดในเรื่องที่มันไม่ควรจะเป็นใน ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แน่นอนแล้วคนคนนี้เขาก็ผ่านศึกสงครามความเจ็บปวด ความรักแสนเศร้ามาอย่างมากมาย เขาจะไม่ทำให้คุณได้เจ็บปวดนะคะ แบบนั้นอีกนะคะ เขาผ่านอุปสรรคมาเยอะ เด็กถือดาบ สี่ถ้วยนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุย คุณอาจจะได้รับการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับเขาคนนี้ผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ เหมือนกับว่าจะต้องอดทนรอคอยที่จะได้มาพบเจอกับคุณนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะห่างไกลกัน อาจจะต้องแบบเขาไปรบมานะคะ เหมือนกับว่าต้องไปสู้การทำงานห่างไกล แล้วทำให้บางครั้งรู้สึกว่า ไม่ได้ดั่งใจนะคะ สี่ถ้วยความไม่ได้ดั่งใจ หรือ เด็กถือดาบการติดต่อสื่อสารออนไลน์ หรือว่าการพูดคุยสื่อสารนะคะ มันสำคัญมากๆเลย คุณอาจจะมีอะไรไม่เข้าใจกันก็แล้วแต่เด็กถือดาบคือการคุยการเคลียร์เรื่องราวความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะมีอะไรทำให้งอนกันนะคะ งอนหรือไม่เข้าใจอะไรกันก็ตามแต่ เขาก็จะเข้ามาคุยเข้ามาเคลียร์กับคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่อายุมากกว่า ก็จะมีความเป็นเด็กอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยแต่งตัวทันสมัยดูดีมีเสน่ห์เสมอคนนี้นะคะ และเป็นคนที่ดูแลตัวเองดี อัธยาศัยดี friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ และเป็นโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะคะ เป็นโอกาสที่เขากำลังที่จะเข้ามาพิชิตหัวใจของคุณนะคะ เหมือนกับเขาคนนี้หวงแหนในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆเลย ถ้าเขาได้เจอคุณแล้ว เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนนะคะ แล้วเขาก็จะเข้ามาทำยังไงก็ได้ค่ะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะเข้ามาพูดคุยแล้วก็เคลียร์กับคุณ เพราะว่าคุณเป็น The Empress ในใจของเขาเสมอเลยนะคะ และเขาจะ ทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเดินหน้าความสัมพันธ์ไปทางที่ดี ถึงขั้นได้แต่งงานได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คนกองที่2ดีมากๆเลยนะ นี่คือการรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุด ลงนะคะ ในเร็วๆวันนี้คุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์และก็ทุกๆเรื่องเลย เพราะคนคนนี้จะเข้ามาขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ พูดคุยกับคุณ เพราะเขาจะหวงแหนคุณมากๆเลย ได้แล้วนะคะ Meditation brings answers นะคะ สมาธินะคะ เหมือนกับว่า สัญชาตญาณสมาธิของเรานะคะ จิตของเรานะคะ เมื่อไหร่ที่มันสงบนะคะ มันจะเป็นคำตอบภายในจิตใจสัญชาตญาณแล้วก็ความสงบจิตใจของเรา ถ้าเราอยู่นิ่งๆ เรามีสมาธิเราสงบนิ่งๆนะคะคำถาม ที่มันอยู่ภายในใจของเรามากมาย เราจะได้คำตอบทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับว่าเราหาทางแก้ สมมติว่าเรากำลังมีปัญหาอะไร เรานิ่งเราสงบ เราจะหาทางแก้ได้ หาทางออกได้นะคะ สมาธิสติทุกสิ่งทุกอย่างเลยจะเป็นคำตอบ จะนำพาคำตอบนั้นมาให้เรา เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามค่ะ ให้มันโฟลว์ไปกับกาลเวลาแล้วก็ความรู้สึกนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ อะไรที่ไม่เคลียร์ไม่กระจ่างมันก็จะเคลียร์แล้วก็กระจ่างไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋าดีกว่าเนาะว่าได้เลขอะไรนะคะ <laughs> เลข4นะคะทุกคน ว้าว เป็นเลข4ที่การสร้างครอบครัว 4เหรียญความหวงแหน 4ไม้เท้าคือการแต่งงานนะคะ ขอให้เป็นเลข4เลขคู่ เลขแห่งความสุขสมหวัง เลขแห่งการรอคอยที่จะสิ้นสุดลงเร็วๆนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ฟังไว้เป็นพลังงานแล้วก็เป็นอะไรบวกๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ การรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุดลงในเร็วๆวันนี้ค่ะ ของคนกองที่3นะคะ ตื่นเต้นจังเลยนะคะ จะเหมือนกอง1กับกองที่2ไหมเนาะที่ออกมาเหมือนกันเลย คล้ายกันเลยนะคะ ตั้งแต่ใบแรกเลยทีเดียวนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่3ค่ะ การรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุดลง ในเร็วๆวันนี้ของคนกองที่3เป็นอย่างไรคะ The Magician ว้าว เป็นอะไรที่ เป็นไปทางที่ดีมากๆนะคะ The Magician เป็นดั่ง Infinity ค่ะ จากนี้และตลอดไปไม่มีที่สิ้นสุดเลยทีเดียว เป็นแรงดึงดูดและความปรารถนาบางสิ่งบางอย่างนะคะ The Magician เหมือนกับว่าคุณจะได้เจอใครนะคะ ในเรื่องราวของความรักที่แบบ มีความรู้มีความสามารถมากๆ ว้าว ความสัมพันธ์จะเป็นไปทางที่ดี The Hierophant ได้แต่งงานนะคะ ได้จดทะเบียนได้มั่นหมาย Judgment สวยงามมากๆค่ะ ความสัมพันธ์กำลังเดินหน้าต่อไปนะคะ Devil ทำไมต้องเป็น Devil เอ่ย คุณจะได้พบเจอกับใครที่เขา เป็นคนที่แบบว่าโสดมานานนะคะ โสดมานาน หรือเป็นคนที่มีเรื่องราวความรักความเจ็บปวดสามเศร้ามาหนักมากๆ และเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม มีความรู้มีความสามารถนะคะ วันมีไหวพริบปฏิภาณที่ดี มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ Judgment Devil เป็นเสน่ห์ระหว่างคุณกับเขาที่เจอกันก็รู้สึกว่า ตกหลุมรักกันมากๆนะคะ The Death มันเหมือนกับว่าคุณเจอกับเขาแล้วหรือเปล่านะคะ เป็นได้2อย่างคือเจอกันแล้ว แล้วก็ ห่างกันไปนิ่งกันไปนะคะ เป็นการกลับมากับของคนที่คุณ รู้จักแล้ว ขอ1ใบขยาย The Death ค่ะ อ๋อ Queen of Cups คุณเป็นธาตุน้ำ ราชินีถ้วยนะคะ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนเนาะ คุณเป็นราชินีถ้วยอะค่ะ คุณเป็นคนที่อบอุ่น อ่อนโยน อบอ้อม จิตใจดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักธรรมชาติ รักทะเล รักอะไรที่มันชิลๆ สบายๆ นิ่งสงบใจเย็นนะคะ เป็นคนคิดมาก คิดเยอะเหมือนกัน เป็นคนลังเล บุคลิกภายนอก คนนอกเห็นอาจจะรู้สึกว่าคุณ เหมือนกับว่าไม่ตัดสินใจอะไร หรือว่าลังเล หรือว่ายังไม่แน่ใจกับคนที่คุยด้วยอะไรแบบนั้นนะคะ เหมือนกับว่าพลังงานออกไปแบบนั้น ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบ ลังเลคิดมากอะไรแบบนี้นะคะ ยังตัดสินใจไม่ได้ แต่พอได้ตัดสินใจได้หรือว่าอะไร คุณก็สามารถเทจบได้ทันทีทันใดนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นคนที่หนักแน่น พึ่งพาตัวเองได้ อยู่ได้ด้วยตัวเองได้ และด้วยความที่ว่าเป็นราชินีถ้วยนะคะ เป็นคนที่อบอุ่นจิตใจดีมากๆเลยนะคะ คนคนนี้เข้ามายอมใจคุณมากๆเลย เขารู้สึกว่าเขารักคุณหมดใจ เขาหลงรัก แล้วก็ชอบคุณมากๆจนหมดหัวใจนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะตัดคุณขาดได้เลย นะคะ เป็นความผูกพันที่เขา ล็อก โดนล็อกด้วยหัวใจของคุณเอาไว้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะเป็นไปทางที่ดี มันจะมีการชัดเจนในเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะThe Hierophant คือการ commitment การทำอะไรแบบตรงไปตรงมาตามประเพณี Judgment คือการได้ เปิดเผยความจริงทุกอย่าง คุณจะได้รู้ความจริงที่อยากจะรู้ ได้ตกลงเรื่องราวระหว่างความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาว่าจะเป็นไปได้อย่างไร จะเป็นไปแบบไหน จะมีการเคลียร์และการพูดคุยกัน มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงกันกลับมาไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ เหมือนกับว่าอะไรที่ก่อนหน้านี้มันคาราคาซัง หรือว่ามันยังไม่เคลียร์ มันจะได้เคลียร์ แล้วมันจะเดินหน้าต่อไปทางที่ดี หรือถ้ามันไปต่อไม่ได้ คุณจะได้พบเจอกับใครอย่างที่บอกไปค่ะ มีความเป็นผู้นำองอาจ แล้วก็เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะ รู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะเป็นไปอย่างไร คุณกับเขาจะมีแรงดึงดูด มีความปรารถนาซึ่งกันและกัน อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือเป็นคนที่ผ่านแบบการแต่งงานมาแล้ว แล้วก็เคยเจ็บปวดในเรื่องราวของความรักอดีตที่เจ็บปวดหนักมากๆ จนกระทั่งอยู่เป็นโสดมาหลายปีแบบนี้ค่ะ จนทำให้รู้สึกว่า การที่จะมองความรักครั้งต่อไปจะต้องมีเรื่องของ การใช้เวลานะคะกันมากขึ้นเพื่อที่จะได้ดูได้เห็นกันในมุมมองของทั้งสองฝ่ายทั้งหลายๆมุมไม่ว่าจะเป็นในโลกโซเชียลหรือว่าตัวตนความเป็นจริงของแต่ละฝ่ายนะคะเพราะฉะนั้นจะได้เปิดอกเปิดใจนะคะในการคุยกันคุณอาจจะได้มาเจอกันแล้วก็ได้มาพูดคุยกัน นะคะไม่ว่าเขากับคุณจะเป็นคนแดนไกลหรือว่าอะไรก็ตามแต่ครั้งแรกที่ได้รู้สึก เจอกันอาจจะได้มีแรงดึงดูดความปรารถนานะความในใจซึ่งกันและกันเขาจะรู้สึกว่าหลงเสน่ห์คุณมากๆเลยตั้งแต่ครั้งแรกนะคะหลงเสน่ห์มีความผูกพันแล้วก็ crazy คุณมากๆเลยเพราะว่าคุณเป็นราชินีถ้วยธาตุน้ำเป็นคนจิตใจดีและเป็นคนดีมากๆค่ะเขาจะชื่นชอบความน่ารักความอบอุ่นและจิตใจดีของคุณมากๆเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ไปไหนไม่ได้เลยจริงๆ5ดาบคือการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะให้มันเป็นทางที่ดีเหมือนกับว่าคุณได้เจอแล้วแล้วเขาจะกลับมาพูดคุยแล้วก็เคลียร์ปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะค่ะนะคะเพื่อที่จะให้มันเป็นไปทางที่ดี แต่ถ้ามันไปต่อไม่ได้ก็อย่างที่บอกคุณจะได้เจอกับใครที่เขาผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายแล้วนะคะก็ได้คุยเปิดอกเปิดใจซึ่งกันและกัน แต่มันเป็นพลังงานของความสัมพันธ์มันกำลังจะได้รับความกระจ่างค่ะเพราะว่าเป็นพลังงานไพ่6ใบ7ใบคือตัวตนของคุณเหมือนกับว่าการรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุดลงในเร็วๆวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังกระจ่างทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเปิดเผยให้คุณได้รู้นะคะว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาทำให้คุณต้องตัดสินใจแน่แหละความเด่นชัดคือการได้ตัดสินใจว่าคุณจะตกลงหรือไม่ตกลงว่าคุณจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะคะมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณเลยนะคะถ้าน้ำตอนนี้ และก็ ถ้าการรอคอยสิ้นสุดลงนั้นแน่นอนไม่ต้องกลัวเลยคุณจะได้แต่งงานจดทะเบียนเป็นไปตามประเพณีอะไรที่ไม่กระจ่างมันจะกระจ่างแล้วมันจะชัดเจนถึงแม้อะไรที่มันจบมันไปต่อไม่ได้คุณก็จะได้พบเจอกับใครที่เขารู้สึกว่า เข้ามาคอมมิตเมนต์หรือว่าการแต่งงานจดทะเบียนสมรสแบบถูกต้องตามกฎหมายจริงๆจะไม่มีอะไรที่ ซับซ้อนลึกลับซับซ้อนอย่างแน่นอนเพราะพลังงานเป็นอะไรที่เคลียร์และก็ชัดเจนค่ะเพราะคุณจะได้เลือกและตัดสินใจเองว่าคุณจะไปยังไงว่าคุณจะเอาแบบไหนนะคะตกลงจะเป็นไปอย่างไรและความสัมพันธ์จะเป็นไปทางที่ดี The Magician การเดินหน้าต่อความสัมพันธ์ในทางที่ดีแล้วก็มีการชัดเจนค่ะเห็นไหมคะชัดเจนแล้วก็มั่นหมายการจดทะเบียนตามประเพณีเลยเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่เคลียร์อะไรที่มันจบไปแล้วมันจะได้เคลียร์ได้คุยแล้วคุณจะได้ตัดสินใจได้เป็นผู้เลือกที่เป็นฝ่ายชนะนะคะฝ่ายชนะฝ่ายตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรนะคะขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของคุณนะคะคนกองที่3นี่คือการรอคอยที่กำลังจะสิ้นสุดลงในเร็วๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอคำตอบนางฟ้านะคะสัก1ใบนะคะ A year from now นะคะ นับจากนี้ไป 1 ปีนะคะ มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะ ถ้ายังไม่ได้เจอคุณก็จะได้เจอ ถ้าการสิ้นสุดรอคอยภายในปีนี้ขอให้ สิ้นสุดลงแล้วก็รอคอยการตัดสินใจแบบที่เป็นไปตามที่คุณต้องการนะคะ การได้คอมมิชเมนต์ การได้แต่งงานความกระจ่างกำลังจะเกิดขึ้น A year from now นะคะ ไม่ไกลจากนี้แน่นอนนะคะ ขอให้ทุกคน ได้เจอกับสิ่งที่ดีๆนะคะ เร็วๆนี้เลยนะคะ การสิ้นสุด การรอคอยให้จบลงเร็วๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันค่ะว่าได้เลขอะไร เลข 10 นะคะทุกคนนะคะ เป็นเลข 10 เลขคู่ เลข 10 แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวังรออยู่นะคะ นั่นคือ ภายในปีนี้ขอให้ทุกคนได้แต่งงานจดทะเบียนนะคะ ความกระจ่างที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ให้พัฒนาไปทางที่ดีนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างกระจ่างนะคะ ภายในปีนี้นะคะ หรือว่าเลข 10 นะคะ เร็วๆนี้ก็ได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลย แล้วก็ฟังไว้เป็นพลังงานอะไรดีๆใน topic วิดีโอวันนี้เสริมพลังบวกของเราให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ